สวัสดีครับผมสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อจุกทุกคน วันนี้ก็มาพบพอกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล อีกแล้วครับผมวันนี้กินข้าวพี่น้อง เปลี่ยนแบบ
คือเก่าพี่น้อง
อืม อืมกินข้าวคือเก่าเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยนี่ก็ ทอดปลาทูครับผมแล้วก็แกงไก่ใส่หม้อครับผมขอโทษขออภัยเด้อเว้าแบบ
กดดีนี่ดิ
<laughs> นี่ก็ตำบักหุ่งครับผม นี่ก็ทอดไข่ครับผม
กินข้าวไหมน้องอ่ะ
มามาพี่น้องมามากินนำกัน
นั่งสนุกผิดไปเลย
มากินนำกันครับผม
นั่งสนุกผิดไปเลย
กินกับน้าสาวกับเมียกับน้าบ่าวกัน
เป็นไปได้เลย
นี่กับน้าบ่าวครับผม
อะไร
บ้านก็จะหกหน่อยนึง
กำ
มา
นี่นะพี่น้อง
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวให้อะไร เตียวไหนไงตาหอมน้อย
แซ่บๆเลยครับ มาเด้อพี่น้อง
ตาหอม
กินกิน กินอิ่มแล้วก็พาน้องมาย่างเล่นเด้อ
เดี๋ยว เปล่า
กินเองแล้วก็นอน
บ่กินอิ่มแล้วพาน้องมาย่างเล่นเด้อ
ปะใช่
อะไรเนี่ยเอาไปดิ
บ่นะบ่ได้เห็นนะอยู่
เอา
อยู่ตู้เย็นนั่นแหละ
มันบ่มี
หายังสิพอ
ไว้ตรงไหนอะ
บู
นั่นนี่
อย่างยังสิปปกติอยู่ในกะละมังฉัน
อยู่อยู่ไหน
แหละ
นี่บางอย่างนี่
บ่อีตัวนี้
อันนี้น้อยน้อยๆอยู่นี่
แซ่บๆเลยครับผมมื้อนี้มาพี่น้อง
มึงลืมเอาฟีดบ่
บอกกูกินมาเลย
ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าว
เอามาเพิ่มมันอยู่
เมื่อวานนี้ยังกินอยู่เลยกินมาม่า
เสริฐพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ
มึงกินกี่เบอร์เลยปะเนี่ย
บ่าวเสริฐต่อไปนะพี่น้องเนาะบ่าวเสริฐก็จะได้มีคลิปดีๆลงไปพี่น้องเนาะ
บ่ไม่ใช่ไม่ใช่ใจ บ่มีเลยอยากได้เสื้อได้เสื้อหาอยู่แถวนั้นแหละ
อืมพี่น้องครับผม
ช่างเถอะ กินข้าวกินข้าวมา ปลาทู กินจะบอกใครเนาะ
บอกกิน
กินแล้วสิแบ่ง
เขาบอกมาคือชะอม
เอาไปปลาทูมาใหม่
เทียน เย็น
กินเอง เอง
ว้ายอยากเด้อยากกินนำเด้ตอนนี้บ่าวเสริฐกับ
อยากจะกินพี่น้องมามามา
บ่าวเสริฐก็เป็นมือกลองอยู่
เออแน่บอกกันเออแน่บอก
เอิ้นแหน่บ่เอิ้นอ้ายเลยบ่ หือ คิดโอ้คิดเยอะเลยบาดนี้ โอ้ย เป็นไดแซ่บบ่อ้ายแกง
แซ่บ
อ้ายแกงแซ่บบ่ แกงไก่ใส่ ทุกอย่างพี่น้องใส่ผักบัว
ใช่หมอ
ผัก อืมแม่นอยู่ อื้อหือ แซ่บๆเลยครับผมแซ่บๆเลย
เอาไว้เกี่ยวประเดี๋ยว
บ่คือบ่เคยกินมาคำเจ้า
ฮ้อนเด้
ว่าแล้วก็วางรถกล่องมากินข้าว วางวางวางมากินข้าวมากินข้าว กินวันนี้จะยังหายแล้ว
นี่ก็โจ้ไว้ช่ำนี้เลยพี่น้อง
หืม อยากแล้วคือน้ำลายแล้วตอนนี้ ไฟน่าจะเป็นมือกล่องนี่นะมา
ผมเลย
<laughs> นี่พี่น้องครับ นี่ก็ตอนเย็นๆตอนแรงๆพี่น้องตอนทุ่มหนึ่งป่ะ ทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ ทุ่มจะทุ่มแล้ว
หกโมงหาซื้อ
อืม ทุ่มหนึ่งวะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล ครับผม ไปกันเด้อครับ
เป็นแบบนั้นแล้วมันบ่ค่อยอยากนะปานนี้เด้อ
อ๋อ
อันนี้ตำบักหุ่งนี่เด้อ
บ่กินหรอก
อืม
เมื่อวานอยาก
มันคือเวลามันอยากตำบักหุ่ง
อยากเช้าคักๆเช้าคักๆเลยเขียน
เยอะๆเลย
พอเป็นแล้ว